สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ohmalone และพบกับผมโอมครับ วันนี้โอมจะมาคุยกันก่อน ระหว่างคู่ที่ต้องพูดได้เลยว่า ถ้าได้ต่อยกันจริงจะกลายเป็นคู่ที่หยุดโลก เพราะว่าคนทั้งโลกจะต้องจับตาดูคู่นี้ ว่ากันว่าเป็นนักชกในรุ่นกลางที่เก่งที่สุดแล้วณปัจจุบัน และไม่พอสถิติของทั้งคู่คือเรียกได้ว่าเป็นโคตรมวยแห่งยุคครับ นั่นก็คือ tarence crawford หรือเจ้าบัสนั่นเอง ซึ่งสถิติการชกของเขานะครับ เป็นอะไรที่สวยหรูและหาตัวจับได้ยากมาก นั่นคือ 40 ไฟต์ไร้พ่ายไม่เคยเสมอกับใครครับน็อกคู่ต่อสู้ไปทั้งหมดอยู่ที่ 31 ไฟต์ด้วยกัน โอ้โห ท่านเห็นภาพ tarence crawford สิ่งหนึ่งที่ผมนึกถึงเลย นั่นก็คือ The Money Floyd Mayweather Jr. ครับ ที่ตบท้ายสถิติของตัวเองด้วย 50 ไฟต์ไร้พ่าย แต่ครอฟอร์ดตอนนี้เดินมาถึง 40 ไฟต์แล้ว และทำไปได้ถึง 31 KO ด้วยกัน ไม่ธรรมดาจริงๆฮะ ในอนาคตต่อยกับมวยปีหนึ่งตัว 2 ตัวตัว 2 ตัว ผ่านไปสัก 5 ปีครอฟอร์ดน่าจะอายุประมาณ 37 38 แล้วแขวนนวมตอนนั้นสถิติ 51 52 ไฟต์ไร้พ่าย เป็นไปได้เกิดขึ้นได้กับเขาหมด เพราะว่าทุกไฟท์ที่ครอฟอร์ดผ่านมาเจอแต่นักชกแต่ละคนไม่ธรรมดาทั้งนั้นครับ และจะเป็นใครอื่นไม่ได้เลยที่จะกลายเป็นคู่หยุดโลก นั่นก็คือนักชกที่ณปัจจุบันมีชื่อเสียงมากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งของโลก และมีค่าตัวมากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งของโลก ณปัจจุบันอย่างซาอูล คาเนโล อัลวาเรสครับ ที่สถิติสวยหรูมาก นั่นก็คือ 61 ไฟต์แพ้เพียงแค่ 2 ไฟต์เสมอเพียงแค่ 2 ไฟต์เท่านั้น และที่สำคัญน็อกคู่ต่อสู้ไปได้มากถึง 39 KO ด้วยกัน ก็ชัดเจนนี่ครับว่าซาอูล คาเนโล อัลวาเรสแค่พูดชื่อนี้ก็ขายได้แล้ว กลายเป็น big fight ได้แล้ว เจอกับใครก็ตาม ดังหมด ใครที่มาต่อยคาเนโลก็ตามไม่ว่าชนะหรือแพ้ประสบความสำเร็จไปด้วยกันหมดทำเงินกันมหาศาล ใครๆก็อยากต่อยกับคาเนโลฮะและนี่คือสิ่งหนึ่งที่ยืนยันได้ว่าเครื่องหมายการค้าของคาเนโลคือเม็ดเงินมหาศาลณปัจจุบันในอดีตคือ The Manny Floyd Mayweather Jr. กับ The Pac-Man Manny Pacquiao แต่ปัจจุบันคนดีคนเดิมคนเดียวเท่านั้นที่ทำได้คือ Canelo Alvarez ฮะ แม้ว่าแทงค์เดวิชจะมาแรงแค่ไหนเก่งแค่ไหนก็ตามก็ยังไม่เท่ากับคาเนโลฮะ แม้ว่า ryangarcia จะโด่งดังเปี้ยงป้างขนาดไหนจะปั่นขนาดไหนก็ตามก็ยังเทียบคาเนโลไม่ติด รวมถึงเจคพอลรวมถึง tarence crawford ที่แม้จะเป็นยอดฝีมือ หรือแอโรสเปนจูเนียก็ยังไม่เทียบเท่ากับคาเนโลอัลวาเรสต่อยเพียงแค่ไฟต์เดียวฮะ นี่คือโคตรของนักมวยณปัจจุบันแล้ว แต่ก็ต้องพูดกันตามตรงว่าถ้าทั้งสองคนนี้เจอกันอะไรมันจะเกิดขึ้น เพราะว่า บิ๊กไม่ใช่บิ๊กบอสชาตรี ตัวท็อปตัวตึงอย่างเจ้าพ่อเมืองซาอุอยากจะจัดคู่นี้มากนะครับแต่ว่ามันก็มี condition ที่แตกต่างกันอยู่มากมายนั่นก็คือพิกัดที่ทั้งคู่ต่อยกันมันค่อนข้างที่จะห่างกันเลย ทุกคนครับถ้าเป็นมวยสากลเนี่ยห่างกันเพียงแค่พิกัดเดียวเนี่ยจะให้มาเจอกันเนี่ยยังยากเลยนะอย่างตัวทางฝั่งของนาโอยะเองเนี่ยที่ใครหลายๆคนก็มองว่ามันน่าจะไปต่อยกับแท้งนะเพราะว่าพิกัดมันใกล้เคียงกันมากห่างกันเพียงแค่1หรือ2พิกัดเนี่ยเชื่อไหมว่าเจอกันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยเพราะว่ามันห่างกันจริงๆแล้วถ้ามาต่อยกันเนี่ยมันอาจจะเสียมวยกันเกิดขึ้นหรือว่าแบมกับนาโอยะเนี่ยที่พิกัดก็ใกล้เคียงกันแบมก็ยังไม่ไปต่อยกับนาโอยะเลยนะอันนี้มันคือเรื่องที่ทำให้มันเสียมวยได้ง่ายในวงการมวยเพราะงั้นถ้าเม็ดเงินไม่หนาพอหรือข้อตกลงหรือสัญญาเนี่ยไม่เจ๋งจริงไม่แข็งพอเนี่ยไฟไม่เกิดขึ้นแน่นอนและยิ่งเป็นตัวท็อปของวงการอย่างซาอูลคาเนโล อัลวาเรสที่ขึ้นชื่อว่าเป็นนักชกที่เลือกคู่ต่อสู้มากที่สุดในโลกฮะไฟไหนก็ตามที่คาเนโลมองแล้วว่ามีโอกาสแพ้ไฟไหนก็ตามที่คาเนโลพินิจพิจารณาดีแล้วว่าเฮ้ยต่อยกับคนนี้เสี่ยงเสียมวยว่ะเดี๋ยวเสียชื่อเสียงนะฮะไม่เอาไปเลือกต่อยกับคนที่อาจจะมีโอกาสเอาชนะได้มากกว่าเกิน 50% เกิน 70% แน่นอนฮะคาเนโล อัลวาเรสจะเลือกคนคนนั้นเช่นไฟที่เจอกับเจอร์เมลชาโล หรือไฟที่ล่าสุดนะฮะต่อยกับไฮเม่มุนเกียเพื่อนร่วมชาติซึ่งไฮเม่มุนเกียเนี่ยให้ความเคารพกับซาอูลคาเนโล อัลวาเรสเป็นอย่างมากก็ไม่แปลกครับที่คาเนโลจะชี้ต่อยกับไฮเม่มุนเกียเพราะฉะนั้นคาเนโล อัลวาเรสเนี่ยไม่มีใครบังคับเขาต่อยได้นะอยู่ที่ว่าเขาจะเลือกที่จะต่อยกับใครนี่คือความเจ๋งของคาเนโล อัลวาเรสไม่มีไฟบังคับถึงจะบังคับสุดท้ายคาเนโลก็เลือกคู่ต่อสู้อยู่ดีเช่นมีเบนาวิเดสหรือจะมีมูนเกียให้เลือกต่อยสุดท้ายก็เลือกต่อยกับมูนเกียแทน นี่คือคาเนโลฮะความเฟี้ยวของเขาอยู่ตรงนี้ส่วน tarence crawford เนี่ยเป็นนักชกที่ชัดเจนนะครับว่าเป็น undisputed 2พิกัดด้วยกันณปัจจุบันไต่พิกัดไปอยู่ที่154 ปอนด์ที่จะมีไฟต์ต่อยในเร็วๆนี้ส่วนคู่ของครอฟอร์ดที่จะต่อยกับคู่ต่อสู้เขาณปัจจุบันเนี่ยเดี๋ยวผมวิเคราะห์ให้เอาแบบละเอียดเลยแต่ณปัจจุบันครอฟอร์ดไต่พิกัดไปที่154 ปอนด์ซึ่งชื่อพิกัดนั่นก็คือรุ่นซูเปอร์เวลเตอร์เวทซึ่งปัจจุบันเนี่ยครอฟอร์ดครองพิกัดเข็มขัดอยู่4เส้นนะฮะทางฝั่งของรุ่นเวลเตอร์เวท ตอนนี้สละละเพราะว่าถูกบังคับให้ต่อยแต่ว่ามีไฟต์ต่อยในพิกัดที่ใหญ่กว่าก็น่าจะรักษาเข็มขัดไม่ได้ไปต่อยในพิกัดที่ใหญ่ขึ้น154ฮะไปเจอตัวตึงเจอเจ้าของแชมป์เจ้าของตำแหน่งเลยแน่นอนนะครับว่าถ้าคาเนโล อัลวาเรสจะได้ต่อยกับครอฟอร์ดเนี่ยวัดกันที่สัญญาก่อนเรื่องที่1 สัญญาทั้งคู่ต้องผ่านก่อนว่าเงินเนี่ยถึงอยู่ละไม่ถึงไม่ต่อยแถมไม่พอคาเนโลอาจจะต้องเลือกด้วยว่าจะต่อยในพิกัดน้ำหนักไหนเพราะว่าตัวคาเนโลเองเนี่ยฮะเป็นเจ้าของสถิติณปัจจุบันต่อยอยู่ในพิกัด super middleweight หรือน้ำหนักราวประมาณ 75-76 กิโลกรัมนะฮะ หรือราวประมาณ 168 ปอนด์นี่คือพิกัดเก่งที่คาเนโลทำได้ดีที่สุดละแม้ว่าจะเคยแพ้ทางฝั่งของดิมิทรีบิโวมาก็ตามนะฮะในอดีตนะในอดีตแต่คาเนโลก็พิสูจน์ให้เราเห็นชัดเจนว่าคางของคาเนโลเนี่ยโคตรจะแข็งนี่เป็นอีกหนึ่งจุดหินที่ครอฟอร์ดจะตัดเข้าไปได้หรือเปล่าเพราะว่าต่อยนับต่อยร่วงเหมือนกันหมัดแม้ดูจะไม่หนักเย็บเบาๆเย็บขวาไปถากๆแต่ทำให้สะเทือนเลือดลั่นถึงวงการ เย็บจิ้มเบาๆก็กลายเป็นหมัดที่หนักได้นี่คือ tarence crawford ฮุกซ้ายสั้นๆเอาแบบว่าอยู่ในระยะจ่อๆนะเคาะแค่นี้ก็น็อกได้เหมือนกันลองไปดู fight ที่ต่อยกับเอโรสเปนล่าสุดนี่คือความเฟี้ยวของครอฟอร์ดแต่เมื่อมาเจอกับ Canelo Alvarez ที่โดน Triple G ต่อยแบบไม่รู้กี่หมัดต่อกี่หมัดก็ทนได้หรือจะโดนทางฝั่งของดิมิทรีบิโวที่หนักแรงทุกลูกและต่อยได้เรื่อยๆเป็น10 10หมัดคาเนโลก็ยังกาดแข็งๆทนอยู่ได้ นี่คือความทรหดอดทนที่คาเนโลมีฮะรวมถึง body ที่สูงไม่มากสูงอยู่เพียงแค่171 เซนฮะช่วงชกอยู่ที่179 เซนแต่เป็น171 เซนที่หนักแน่นและมหาศาลมวลกล้ามเนื้อหัวไหล่มวลกล้ามเนื้อด้านแผ่นหลังชลักคอทุกอย่างคือแข็งแรงแข็งแกร่งมากพร้อมตะบันหน้าทุกคนต่อยในระยะไหนวงใกล้วงสั้นแคบแค่ไหน อัปเปอร์คัตคาเนโลส่งคู่ต่อสู้หลับได้ตลอดและอัดได้ทุกระยะและไม่ใช่มวยที่เดินดุยๆไปโดนด้วย แต่ถ้าพูดถึงเรื่องชั้นเชิงฝีไม้ลายมือความโหดและความรวดเร็วของสายตาต้องยกให้ตาบัต tarence crawford ต่อยได้ทุกระยะจริงๆเพราะว่าส่วนสูงเนี่ยใกล้เคียงกับ Canelo Alvarez มากครับสูงอยู่ที่173 เซนแต่ช่วงชกของ tarence crawford เนี่ยยาวไปไกลถึง188 เซนโอ้โหยาวกว่าคาเนโลเกือบ10 เซนทุกคนเพราะฉะนั้นเท่ากับว่า tarence crawford เนี่ยเข้าออกแบบแพรวๆแล้วยิงตรงได้ทุกระยะเย็บขวากระแทกนี่คือแรงมากทำเอาจนหน้าเจ้าฉลามหนุ่มสเปนซ์จูเนียร์ ยับยุยี่ไปหมดแต่ไม่รู้ว่าเมื่อโดนกับหน้าคาเนโลเนี่ยหน้าคาเนโลเป็นอะไรหรือเปล่าเพราะว่าอึดถึกทนเลื่อน อันนี้เป็นเรื่องที่ผมสงสัยมากเพราะว่าถ้าคู่นี้จะเอาชนะกันได้วัดกันที่พิกัดที่จะต่อยครับเพราะว่าถ้าต่อยในพิกัด catchweight ก็ต้องรอดูดิวเพราะณปัจจุบันเนี่ยครอฟอร์ดอยู่ที่ 154 ปอนด์ ส่วนคาเนโลเนี่ยอยู่ที่ 168 ปอนด์ทุกคน มันก็ห่างกันอยู่นะ เป็น 14 ปอนด์เนี่ยที่มันห่างกันอยู่ แล้วถ้าลดลงมาล่ะเป็นพิกัด catchweight ก็ต้องตกลงกันน่าจะอยู่ที่ 160 ปอนด์ไหม พอเป็นไปได้นะครับ ในพิกัดนี้ 160 ปอนด์คาเนโลกดมา 8 ปอนด์ด้วยกันเหลืออยู่ที่ 160 ส่วนบัตตอนนี้อยู่ที่ 154 ซูเปอร์เวลเตอร์เวทขยับขึ้นไปอีก 6 ปอนด์เป็น 160 ปอนด์พอเป็นไปได้ที่จะเจอกันได้อยู่ในพิกัด 160 ปอนด์อันนี้น่าจะดูเหมือนแบบว่าไม่ค่อยเสียเปรียบกันเท่าไหร่ คาเนโลกดเยอะหน่อย บัตเพิ่มขึ้นไปอีกกระตึงหนึ่ง ซึ่งบัตก็เพิ่มมาจาก 147 ปอนด์อยู่แล้วมาเป็น 154 เนี่ย แน่นอนว่าขยับขึ้นไปอีกเนี่ย ดูบัตจะเสียเปรียบมากกว่า แต่ถ้าคาเนโลจะกดพิกัดลงเลยจากซูเปอร์มิดเดิลเวทกดมาที่ซูเปอร์เวลเตอร์เวท ผมมองว่าตรงนี้คาเนโลเสียเปรียบครับ เพราะว่ากดมา1พิกัดเลยนะ รูปร่างจะบางลงเยอะแล้วอาจจะไม่ชินใน weight นี้ ความคล่องแคล่วของครอฟอร์ดนี่กินขาดอยู่แล้วทุนเดิมก็คือเร็วกว่าอยู่แล้วนะฮะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่เกิดขึ้น ก็ยังเป็นกังวลว่าถ้าคาเนโลกดมา1 weight เนี่ย ผมว่าบัตได้เปรียบละ แต่ถ้า catchweight เนี่ยยังดูว่าคาเนโลก็ยังถือพิกัดที่เหนือกว่าอยู่นะ 160 ปอนด์ผมว่ากลางๆคาเนโลเหลื่อมๆนิดนึง ด้วยความอึดถึกทนกว่าเนี่ยครับแต่ว่าช่วงชกเนี่ยบัตกินขาดอยู่แล้ว บัตเป็นมวยเซาพอครับ ส่วนคาเนโลเป็นมวยออร์โธดอกถนัดขวาก็วัดกันนะตรงนี้แหละ ขวากับซ้ายยืนกันนี่ประจันหน้าข้างเดียวกันอยู่ละโดนต่อโดนฮะ แต่คาเนโลเนี่ยผมก็ยังมั่นใจอยู่ว่าโดนบัตเนี่ยน่าจะทนได้นะ เพราะว่าผ่านหนักๆแข็งๆมามากกว่าบัตเนี่ยเขายังอยู่ได้แต่มันไม่แน่ครับจุดสลบ อะไรมันก็เกิดขึ้นได้ เพราะบัตนี่เป็นมวยที่ฉกฉวยในการต่อยเนี่ยดีจริงๆเนี่ยครับก็คุยกันก่อน เดี๋ยวไว้มี fight จริงๆของทั้งคู่เมื่อไหร่เนี่ย เดี๋ยวจะวิเคราะห์กันแบบละเอียดยิบแบบช็อตต่อช็อตให้ดูอีกรอบหนึ่งฮะทุกคน แต่ว่าตามมุมมองผมเนี่ยคู่นี้คือน่าดูน่าดูที่สุดแล้ว น่าดูมากกว่าคู่ของบักแท้งเจอกับทุกคนหรือว่าไป rematch กับพิทบูมากกว่าหลายๆคู่อ่ะ แต่ก็จะมีอีกหนึ่งคู่ที่น่าดูเหมือนกันนั่นก็คือบีโวถล่มกับอาร์เธอร์บีเทอร์บีเยฟอันนี้ก็น่าดูอีกหนึ่งคู่จริงๆที่พลาดไม่ได้ นี่ครับ ก็พูดกันคร่าวๆประมาณนี้ให้เล่าเห็นถึงเหตุการณ์ของคาเนโลก่อนว่าเจ้าตัวเขา top form ขนาดไหน แล้วก็ให้เล่าถึงครอฟอร์ดที่เจ๋งขนาดไหน เพราะว่าจะได้เข้าใจเรื่องสัญญาที่นักมวยทั้งคู่ต้องตกลงกัน และเรื่องพิกัดน้ำหนัก และเรื่องการแบ่งผลประโยชน์การขาย pay-per-view เพราะมั่นใจว่าคู่นี้อาจจะเป็นคู่ที่ติด top 1 ใน 10 ของโลก pay-per-view ยุคใหม่แน่นอน อาจจะติดอันดับต้นๆ 1-5 ได้เลย นะครับว่าขาย Pay-Per-View ได้เยอะที่สุดจริงๆ แล้วทุกคนคิดเห็นกันยังไงว่าใครชนะฮะผมจะยังไม่บอกนะว่าใครชนะ แต่ดูแล้วว่าถ้าใน 160 เนี่ยคาเนโลได้เปรียบ แต่ถ้ามาต่อยใน weight 154 ปอนด์นะซูเปอร์เวลเตอร์เวทตัวของ tarence crawford ได้เปรียบกว่าแน่นอนครับ แต่ถ้าลดมาเป็นรุ่นเวลเตอร์เวทอีกเนี่ยเสร็จครอว์ฟอร์ด 100%เพราะคาเนโลน่าจะกดไม่ลงแล้วอยู่ในพิกัดนี้มานานแล้วนะครับทุกคนก็พูดคุยกันแบบสนุกสนาน ผมอยากจะถามความคิดเห็นทุกคนก่อนว่า มองไฟต์นี้กันอย่างไรแล้วคิดเห็นกันอย่างไร คอมเมนต์พูดคุยกันได้แบบเต็มที่เลยครับ แต่ให้เกียรติซึ่งกันและกันด้วยเนี่ยนะครับ แล้วก็ช่อง ohmalone อย่าลืมกดติดตามด้วยนะ ใครบางคนเนี่ยพูดคุยกับ ohmalone ตลอดเลย แต่ลืมกดติดตามให้ ohmalone ตลอดเลยนะ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วย แล้วก็มีระบบสมัครสมาชิกด้วยนะ เดี๋ยวสัปดาห์นี้ไม่เกินวันเสาร์เดี๋ยวเรามาคุยกันแบบไลฟ์สดกันเลย เดี๋ยวจะหาเรื่องคุยให้สักเรื่องหนึ่งครับทุกคน ก็เดี๋ยวมาคุยกันนะ แล้วก็ฝากทุกคนด้วยนะครับว่าถ้าหากอยาก Super Thanks ohmalone ได้สามารถ Super Thanks ได้ครับ จะขอบคุณมาณที่นี้ด้วยที่สนับสนุนกันมาตลอดครับทุกคน ผมรักทุกคนเสมอแล้วก็อยากให้ทุกคนอยู่กับช่อง ohmalone ไปนานๆ เราจะพัฒนาและยกระดับช่อง ohmalone ให้ไปได้ไกลกว่า ให้เหนือกว่าสิ่งที่คิดไว้แล้วก็จะทำให้มากขึ้น จะทำให้มันเฉียบคมขึ้นเรื่อยๆครับสำหรับบทวิเคราะห์ที่จะพัฒนาคอนเทนต์ให้ดีขึ้นไปเรื่อยๆ ขอบคุณทุกคนมากที่ร่วมเดินทางกันมาจนถึง 17,000 Subscribe แล้วนะครับจะก้าวสู่ 20,000 แบบมั่นคงไปด้วยกัน ก็ขอบคุณทุกคนมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ